ข้อที่พิเศษกันเดี๋ยวพันเอกค่อยสิมาลงรายละเอียดให้ฟัง อันนี้เอาแค่แบบพื้นๆก่อน พรหมเนี่ยเป็นพรหมบ่พรหม ไอ้พวกนี้เรียกเป็นว่ากามภพ เนี่ยมนุษย์ เปรตกับเดือดเดรัจฉานนรกแล้วก็เทวดา หกสัตว์เรียกว่ากามภพ พวกนี้ภาวนาบ่เป็น นะ แต่พวกเขาเนี่ย ท่านตีให้พวกเขาสตาร์ทจากเจ็ดโมงครึ่งฮอดแปดโมงเนี่ยนั่งสมาธิเปิดธรรมะคอยฟัง อ่าหากพวกเจ้าภาวนาเป็น สิไลพรหมไปฟัง สหัสพรหม ทวิตติสพรหม เอ่อเอาว่าไงสพรหมซะ พวกเจ้าค่อยสิเข้าใจได้
จ้ะ
พันโลกธาตุ หาพันโลกธาตุ สองพันโลกธาตุแสน คือระยะระยะห่างของมัน สูตรเท่าอยู่นี่เห็นปะ อ่ะ ไปอีกพันโลกธาตุพรหมอีกกลุ่มหนึ่ง ไปพรหมโลกธาตุพรหมอีกกลุ่มหนึ่งนี่คือสื่อของมัน เขา มันแปลให้ได้อยู่แต่ว่าคันปฏิเว้ายากแล้วพวกเจ้าสิงง
จ้ะ
เฮ็ดจังไดนี่ พรหมแสนโลกธาตุเนี่ยพรหมที่ห่างไปจากแสนโลกธาตุ พระศาสดาบอกให้เธอแผ่จิตออกไป นะ
แผ่แผ่เมตตาบอกคะ
แมน น่าสิตัดก็สิเข้าใจได้ง่ายๆง่าย
แสดงโลด
อันนี้สมมติว่าซ่อนอันนี้ชื่อว่า พันโลกธาตุ นะ เป็นพรหมเหมือนกันเป็นพรหมเหมือนกัน เอาพื้นๆกัน เปรียบเหมือนผมมะขามป้อมในมือ บุรุษเนี่ยแผ่จิตออกไปหนึ่งพันโลกธาตุ แค่พันโลกธาตุสับผมมะขามป้อม กำลังมีซ้ำนี่ การแผ่จิตออกไป พระศาสดาใช้คำว่าแผ่จิต
โอ้
นะ
ขออนุญาตก่อน
ค่าสองพันโลกธาตุก็เหมือนผลมะขามป้อมสองผล อ่ะ ถ้าหาพันโลกธาตุผมว่าขามป้อมสามผล สุดไป ผมกายิกา มีแค่แค่พรหมพื้นๆ
อนุญาต
พรหมกายิกา มีจิตประกอบด้วยเมตตา แผ่ไปสู่ทิศที่หนึ่งทิศที่สองทิศที่สาม ทิศที่สี่ก็เหมือนอย่างนั้น นะ ทั้งเบื้องบนเบื้องล่าง เบื้องขวาง แผ่ไปตลอดโลกทั้งสิ้น ในที่ทั้งปวงแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายทั่วหน้าเสมอกันนะ เป็นจิตไพบูลย์ใหญ่หลวงไม่มีประมาณ นะ ก็อุปมากันเปรียบเหมือนบุรุษผู้เป่าสัง มันมีอันไม่เคาะปอกปอกทีหลังมาจากลำโพง แค่ ยังไม่ประมาณ พรหมกายิกา ขึ้นไประดับหนึ่ง ชั้นอภัสรพรหม แผ่ กรุณาเอ่อเมตตากรุณา นะ แต่สิอยู่ชั้นอ่าภัสสรพรหม กรุณาก็คือกรุณานี่แหละ แล้วก็กรุณาต่อสัตว์ กับสัตว์ทั้งเบิด นะ
ทั้งหมดบ่
บ่ว่าเจ้าสั่ง
บ่แม่นศูนย์อันใด
เอ่อ บ่แม่นเจ้าสั่งผู้นั้นเจ้า ก็บ่แผ่มันดอกสิก็บ่ได้คือกันก็ต้อง
ซังก็บ่ได้ติท่านเต
อืม
บ่แล้วเดี๋ยวก็แผ่เมตตาไปแล้ว
ซังก็ต้องแผ่
ถ้าก็อดเอาแล้วเนาะ
สิเซาซังแล้วล่ะบัดนี้
อดเอา
สิเซาสั่งกันตัว
บ่จ้ะ เซาซัง
พระศาสดาบอกว่ามันบ่ใช่ฐานะบ่ใช่โอกาสที่จะเป็นไปได้
จ้ะ
ที่การแผ่เมตตาแล้วจิตเฮายังเกิด
ยังซังอยู่
ยังสั่งโกรธเกิดโทสะอยู่ บ่ได้
ยังสูนอยู่บ่ได้
ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งสุภกิณหะ นะชั้นอภัสรพรหมสุภกิณหพรหม เอ่อมีจิตประกอบด้วยมุทิตา มุทิตาคือการพอยินการยินดียินดี เอากะ ยินดีไปนั่นแหละแผ่ไป หนึ่งสองสามสี่เหมือนกันทิศทั้งสี่ทิศอยากมีประมาณ เอ่อเวหัพพลพรหม <coughs> ตัวนี้ยากง่ายจังหน่อย อุเบกขา นิ่งๆที่กันจิตที่ว่างเว้นแหละนิ่งที่สุดแล้วเนี่ย แผ่ไปเหมือนกัน นะ เอาพรหมกายิกาอภัสวระสุภกิณหะเวหัพพละเอาสี่ชั้นนี้ก่อน พรหมกาเนี่ย มีชีวิตอยู่หนึ่งกัป นะ ชั้นอภัสรพรหมมีอายุอยู่สองกัป ชั้นสุภกิณหพรหมมีอายุสี่กัป เวหัพพลพรหมห้าร้อยกัป นะ มันสิไปได้สองทาง พรหมกายิกาเด เมตตาแค่เมตตาน้ำก็ได้ ไปเจริญสมาธิ ปฐมฌาน นะ อภัสรพรหม สมาธิขั้นที่สอง นะการพอเขานั่งนิ่งๆว่างจิตมุ้ยอกุศลนี่ก็ได้แล้วสมาธิ เจ้าคันจะเฮ็ดดีๆ ก่อนตาย พรหมกายิกา
ชั้นสี่
บัวชั้นแรก
ชั้นแรก
หนึ่งกับ
หนึ่งกัปก็พอ
แม่นปฐมฌาน เนี่ยกับหนึ่งเจ้าก็อยู่บนโลกเลยตายคล้ายกันหมดแล้วครับ
<laughs> หนึ่งกัปก็พอ
แม่น เดี๋ยวมันมีพระสูตรหนึ่งเดี๋ยวว่าเตะสิเกินให้ฟังเดี๋ยวไล่ไล่อยู่ก่อน ชั้นที่สามกับสุภกิณหะชั้นที่สี่กับไปกับพระที่กันนะ นี่เรียกว่ารูปภพ เห็นบ่ เมื่อกี้พระเตว่ากามภพรูปภพ สองสั้นสองสองหมองแล้วนะ อรูป พวกได้อากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะ พวกนี้ อธิบายบ่ได้ ได้สมาธิระดับอรูป พวกนี้บ่อาศัยกายละบ่มีรูปกายละ แต่พวกเขาเนี่ยเป็นตัวเป็นตนเนี่ยการพบเนี่ยอันนี้กายหยาบๆงงบ่ อ่ะนี่กายหยาบๆเทวดาคือกันได้คือเฮาคือกัน จาตุมดาวดึงยามาเพียงแต่มองบ่เห็นกันซื่อ อาศัยแต่ละชั้นความละเอียดของมันต่างกันไปอายุไขมี ถ้าเตเคยอ่านในฟังทีนึงอะไรเนี่ยอายุไขพวกเนี่ยมีอายุไขเท่าใด บ่ฮอดกับ
เป็นล้าน
นั่นแค่นั้น รูปภพ พวกเนี้ย มีรัศมีสั้นออกจากกาย นะสัญจรไปในอากาศ อยู่ในวิมานอันงาม สถิตอยู่ภพนั้นตลอดสิ้นการยืดยาวชาตินั้น นะ พวกรูปภพ พวกเขาเนี่ย ถ้าได้ขึ้นนี้ตัวไปเป็นสมาธิ ทรงสมาธิก่อนตายอยู่ได้ประจำอยู่เรื่อยๆรัศมีสั้นออกจากกายรัศมีเนี่ย บางคนเนี่ย
แสงสว่าง
นั่นนั่นอยู่ข้างหลังพระพุทธเจ้าเห็นบ่นั่น แล้วรัศมีแบบนั้น จุดสั้นออกจากกาย สัญจรไปในอากาศ ไปในอากาศได้พร้อม
เหาะเอานั่น
ประมาณนั้น <laughs> สัญจรไปในอากาศอยู่ในวิมานอันงาม อิ่มทิพย์ สิมีปิติเป็นอาหาร เขาสิมีอาหารเป็นปิติ ความอิ่มใจเป็นปิติสิบ่ได้กินก้าวล่วงอาหารธรรมดาแล้ว แต่ไอ้พวกนี้ยังกินยังมีอาหารที่ที่เป็นทิพย์อยู่แล้วพวกนี้ก้าวล่วงอาหารแล้ว นะ สิแบ่งเป็นสองจำพวก นะ พวกแรกปุถุชนธรรมดา ให้ทานปกติ ก็สิอยู่ใน เทวดาแน่